เริ่มคั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ตั้งแต่เริ่มใส่เลย จะจับเวลาว่ากี่นาที ข้างล่าง ภาชนะที่ใช้คั่วต้องเจาะรู ไฟจะได้เข้ามาติดเม็ดมะม่วงหิมพานต์เร็วๆ จะได้ไม่เสียเวลา ถ่ายตั้งแต่เริ่มคั่วเลย จะจับนาทีด้วย คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสักพักจะมีไฟติด ไฟติดข้างใน ติดเม็ดมัน เราใช้ไอ้รังนึ่งมาคั่ว โอ้ลมแรง กี่นาทีแล้ววะ2 นาทีแล้วเหรอ นะ ควันเริ่มติดในหม้อแล้ว เดี๋ยวไฟจะลุกตาม กระเด็นแล้วเม็ดหนึ่งที่ฝั่งนี้ เขี่ยออกมาเดี๋ยวหยิบให้ เห็นไหม นั่นน่ะ เขี่ยออกมา บางเม็ดกระเด็นแล้วก็หยิบใส่ใหม่ จะจับว่ากี่นาทีกว่าจะคั่วเสร็จ มือใหม่ที่ไม่เคยคั่วเขาถามมา ว่าพี่คั่วกี่นาที บอกไม่ถูกคั่วกี่นาทีคลิปนี้แหละจับเวลาเลย ไม่ตัดต่อใดๆ
ที่ไฟที่อ่อนไฟเริ่มแรง ไฟตรงๆแป๊บเดียวเลย
เดี๋ยวไฟใกล้จะติดในหม้อแล้ว ผ่านไป3นาที50วินาที ด้วยควัน โอ้ ควันชอบตามคนวะ เหมียว เหมียว โชคดี ผ่านมา4นาที30วินาที ไฟเริ่มติดในหม้อแล้ว ฝนตก3วันติด ไม้ฟืนเราเริ่มเปียก <laughs> ไม้ฟืนไม่แห้งสนิท เอา ร่วงแล้วเม็ดหนึ่ง มัน ถ้าเราตากแดดเม็ดไม่ดีมันจะปะทุปังปังปัง ดูนะกี่นาทีจากไฟเริ่มติดในหม้อ ตอนนี้ผ่านไป5นาที20วิ จับเลยนะ ตอนนี้ตั้งแต่ไฟเริ่มติดในหม้อนะกี่นาที ถึงจะคว่ำหม้อ ดูสักพักหนึ่งอะสัก คนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆ ตอนนี้กลิ่นจะหอมมาก2เม็ดนั้นที่6ร่วงลงมา ช่างมันพี่ เดี๋ยวค่อยใส่ ไอ้ที่กระเด็นออกไม่มีเวลาเก็บ เดี๋ยวกลัวข้างในหม้อจะไหม้ เอาไอ้ที่กระเด็นออกช่างมัน ช่างมันเถอะ เม็ดสองเม็ดปล่อยมัน โอ้หกเยอะว่ะ ช่างมัน แทนคนหกหมด ใกล้ใกล้ใกล้จะคว่ำแล้วเว้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะคว่ำได้แล้ว อ้าวคว่ำแล้วนะ1 2 3เอาที่รัก อ่ะ เราจะกลบกับไม้กวาด ถ้าใครมีทรายก็เอาทรายมากลบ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 ก็ได้ โอเค รวมแล้ว7 นาที 7 นาทีกับ30 วิ สิ้นสุดกระบวนการ บายบาย